ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาผู้ชมนะครับ พาคุณผู้ชมมา ยามเบ็ดครับในตอนเช้าของวันเสาร์ครับอ่ามาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ นะครับบรรยากาศท้องทุ่งกุลาร้องไห้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นสูงครับ แล้วก็ข้าวก็กำลังสวยเลยทีเดียวครับ นะครับใส่ไว้ตรงริมข้างทางนี้ครับ ยาวไปนี่ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นเหยื่อลูกกบครับ จะหมานหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับเหยื่อลูกกบยังอยู่ดีเลยครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ยังอยู่ครับ แต่มาค่อนข้างสายหน่อยครับ ไม่รู้ว่ามันหลุดไปหมดหรือยังนะครับ <laughs> เอ้า โอ้ ตัวนี้มาแล้วครับนี่ครับโดนอยู่ครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเจอเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาช่อนนาครับนี่ครับเหยื่อลูก เป็นเหยื่อลูกปลาเอ้ยไม่ใช่เหยื่อลูกกบครับ โอ้ โอ้โห คือแห้งดีแท้ นี่ครับคุณผู้ชมอือหือ ดินแรงนะครับ ดินแรงนะครับนี่ครับดินแรงครับ อ่านี่ครับ หนึ่งแต้มไปแล้วครับนี่ครับอึ๊บ นี่ครับอ่ะ หนึ่งแต้มแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อคุณผู้ชม จะมีกี่แต้มครับวันนี้ ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เออฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนี้ มันจะกินไหม นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ยาวไปโน่นเลยครับ มันมืดครับเมื่อวานนี้มาตอนมืดแล้วครับเลิกงานมาวันศุกร์ครับ นะครับ เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อลูกกบแบบนี้ครับนี่ครับ เหยื่อลูกกบครับคุณผู้ชม นะครับ โอ้ จะเหลือให้เราสักตัวไหมครับ หลุดจ้าละวันเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ เหยื่อก็ยังอยู่ดีครับ แต่ฝนตกค่อนข้างนั่นครับนี่ครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อลูกกบแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ เออ มันก็น่าจะ โดนให้เราอยู่นะ ก็ นะครับบรรยากาศท้องทุ่งครับ ฝั่งด้านโน้นครับก็จะเป็นอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำบลดู่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ก็ ใส่ไปตามเลียดคันนาอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ก็จะใส่ริมๆแบบนี้ นี่คุณผู้ชม นี่นี่คุณผู้ชม นี่คันเบ็ดครับ นี่ครับคันเบ็ดครับ เดี๋ยวคุณผู้ชม อยู่ไหมครับ หลุดไปซะเยอะเลยครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ไหม โอ้อยู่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 ครับอยู่อยู่ อยู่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  อยู่อยู่เขาอยู่โอ้ โอ้โหลากแสลงเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ปะ โอ้ใส่ได้การอยู่ครับคุณผู้ชม นี่ครับลากเสลียวเลยครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับมาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ โอ้ยหมานหมานหมานครับคุณผู้ชม เอา เดี๋ยวเก็บปลาแล้วไปลุยกันต่อคุณผู้ชม ไปไป นี่ครับใส่มาถึงตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับ ใส่ถึงตรงนี้มันมืดก่อนครับอ่ะ เดี๋ยวไปลุยฝั่งโน้นกันต่อคุณผู้ชม นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วครับ พอได้พอได้พอได้ อ่าคุณผู้ชมมาลุยกันต่อครับ ตัวนี้ใส่ไว้นี่ครับ ตัวนี้มาตามเบ็ดให้หน่อยนะพี่ฤทธิ์ เนี่ยตัวนี้ก็มีอยู่คันหนึ่ง นะครับ นะครับทีมงานของเราครับเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ไปเป็นตำรวจแล้วครับคุณผู้ชม ทีมงานของเราจะไปเป็นตำรวจแล้วครับคนหนึ่ง อ๋อก็ยินดีกับเพิ่นครับ อ๋อปลดตัวนี้ก่อนพี่ฤทธิ์ ฝั่งนี้ก็โดนบ่ ไหนตัวไหนโดน นี่ครับ โอ้ อันนี้ใส่ไว้สองคันนะตรงนี้ นี่ครับ อืม โอ้โห โดนแล้วครับท่านนี้ก็โดนครับนี่ครับนี่ครับคุณผู้ชม ใส่พอได้อยู่ครับคุณผู้ชม นี่ใส่พอได้อยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้มันมันชอบกิน ลูกกบมากกว่าครับอือ นี่ครับคุณผู้ชมอุ้ยไซส์ดีเลยครับพี่พี่ฤทธิ์ ไซส์โอเคเลยพี่ฤทธิ์ไซส์โอเคเลย เอ้า อุ้ย ไซส์ค่อนข้างโอเคเลยครับ เที่ยวนี้ เดี๋ยวไปยามฝั่งนู้นก่อนได้ไหม เดี๋ยวไปดูเบ็ดฝั่งริมทางฝั่งนู้น เออ โดนอีก โอ้ย <laughs> หมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวลูกกบเราครับทำพิษแล้วครับ โอ้ยหนึ่งสองสาม สามแล้วครับสามแล้วครับ แต้มที่สี่เป็นยังไง แต้มที่สี่ครับนี่ใส่เลียดทางนะคุณผู้ชม ใส่แบบไปตามทางทาง คันนี้ก็มีอาการครับคุณผู้ชม อยู่หรือเปล่าครับ โอ้เสียดบักกองดองครับ โอ้ย ตัวนี้กินสลึกเลยตัวโตด้วยครับ โอ้เสียดบักกองดอง อ่า อ่านะพี่ฤทธิ์นะ โอ้เสียดายดิ มาสายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปยามฝั่งนี้เลยครับ เดี๋ยวพาไปยามฝั่งนี้เลย โอ้ย เนี่ยครับใส่ไว้ตรงนี้ประมาณสองสามคันครับอยู่มาฝั่งนี้พี่ฤทธิ์มาทางฝั่งนี้หรือยังฮะ เอามาแล้วหมอ เอามาหมดแล้วใช่ไหม <laughs> เอาไปแล้วนะเอาไปแล้วไปโอ้ย มันมีปลาไหลบก <laughs> โอ้ มันมีปลาไหลบกตัวปลาเก็บเลยครับโอ้ อะ เดี๋ยวมาลุยกันต่อคุณผู้ชม เดี๋ยวให้พี่หลีดเก็บปลากันแล้วค่อยมาลุยกันต่อครับ ตัวนี้น่าจะกินตั้งแต่หัววันแล้วครับ เนี่ยครับแบบเนี้ยตรงอ่ะอันนี้เบ็ดเราหรือเปล่าพี่หลีด เพิ่งใส่ อ๋อเพิ่งใส่อ่ะ เดี๋ยวเก็บปลาครับแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอ้ หาครับมาลุยกันต่อครับคุณผู้ชม อึด เดี๋ยวเขาใส่ยาไปแบบนี้ครับกับพี่ลีดครับ เดี๋ยวเอาใจเพิ่นหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นไปโอ้ เกิดอะไรขึ้นครับ หยุดหยุดหยุดเลย สงสัยจะเป็นปลาไหลแล้วครับ ดึงเลยดึงเลย ดึงให้ขาดเลยดึงให้ขาดเลยดึงให้สายขาดเลย โอ้ปลาไหลจริงๆนะครับ
กบก็ยังอยู่
โอ้ โอ้ โอ้ปลาไหลบกอีกแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมข้ามไปก่อนครับ ให้ผมข้ามไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะ โอ้ย มันอะไรนี่ ไม่ได้การเลยครับคุณผู้ชมโอ้ย เฮ้ย <coughs> อ่ะมายามเบ็ดดีกว่าครับเดี๋ยวให้พี่ลีดเคลียร์ตรงนั้นครับ นึกว่าปลาขอใหญ่โดนจึ๊ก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  นะครับ โอ้ นี่ก็จะใส่ไปตามแบบนี้ครับคุณผู้ชม ตามริมๆอย่างนี้ครับ จะได้เพิ่มอีกตัวไหมครับ ได้ไปสี่แต้มแล้วครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันครับ ดูคันเบ็ดคันข้างหน้าครับจะเป็นปลาไหลบกอีกหรือเปล่าครับคุณผู้ชม โอ้ย อันนี้กบเราขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ นี่ครับดูคันเบ็ดเราครับคุณผู้ชม ดูคันเบ็ดเราครับคุณผู้ชม นี่คันเบ็ดเราครับ นี่ครับคันเบ็ดเราครับ จะเป็นปลาไหลอีกหรือเปล่า โอ้โห ปลาปลาครับคุณผู้ชม ตัวนี้โดนครับคุณผู้ชม โดนโดนโดน โหลากเข้าไปโน่นเลยครับ อุ้ย มาแล้วครับ ตัวที่ห้ามาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้ย สายค่อนข้างแจ่มเลยครับอุ้ยเขาชอบ เหยื่อนั่นมากกว่าครับนี่อุ้ยเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อลูกกบครับอือใช้เหยื่อลูกปลาเข็งตั้งนานเลยครับ โอ้นี่ครับคุณผู้ชม ไป มามาพี่มาอุ้ย มัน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  โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ ลากสะบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับโอ้ย นี่ สองสามตัวโลได้อยู่ครับนี่ โอ้ มันอยู่มันอยู่ครับ โอ้เป็นน้ำข้นใส่บ้าง โอ้ย คืออยู่คืออยู่คืออยู่ กลัวแต่ปลาไหลบกอย่างเดียวตอนนี้ ที่ส่องดู <laughs> กลัวปลาไหลบก <laughs> โอ้ เอาคุณผู้ชมครับ มาดูคันนี้ครับคุณผู้ชม เสด็จดุ้มๆเลยครับ อู้จนผมตกใจ นี่ครับ เนี่ยคือมีซิงลิงมันว่ามันไปแล้วบ่ โอ้ยยังอยู่ก็ยังอยู่ โอ้ย สายสวยครับโอ้ยลุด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  อุ้ยสายสวยเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยสายสวยเลยพี่ลิน ตัวที่เก้าแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ยนี่นี่ครับพี่ลินโอ้ยตัวที่เก้าแล้วครับนี่ โอ้ย เหยื่อลูกกบครับ โอ้ย โอ้ยเบิ้งนะแม่คุณผู้ชม พูดนะมีแต่ไซส์บักเอฟเลยครับโอ้ย โอ้ยมัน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 โอ้ย จำเลยครับคุณผู้ชม ขับมาดูครับคุณ ผู้ชมครับคันนี้ก็หมุนเอเล่ครับจะอยู่ไหม นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม หมุนเอเล่ลงไปเลยครับ โอ้ย
ปลาไหลบก
หลุดไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ย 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 เรามาช้าครับเรามาสายเกินไป โอ้ยมันกินดีปานนี้บอกครับ โอ้ รู้สึกว่ามันจะกินดีจริงๆครับเหยื่อลูกกบนี่ โอ้ ว้าย นี่ครับใกล้จะถึงรถเราแล้วครับ จะได้สัก สิบตัวยี่สิบตัวครับ โอ้ย แบบนี้ก็มันเลยครับคุณผู้ชม โดนแบบ บลืมหึมเลยครับ เก้าตัวสิบตัวไปแล้วครับ แสดงว่าเหยื่อลูกกบเนี่ยในช่วงนี้ครับ กินดีเกินครับ แบบว่าหลุดไปเป็นเกือบยี่สิบคันนะครับถูกเกือบทุกคันเลยครับ โอ้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆมาลุ้นกันอีกทีครับ เป็นไงครับคันนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ เฮ้ย คันนี้ คันนี้ก็โดนครับ โดน <laughs> โดนครับพี่ฤทธิ์เอาลงไปเอาลง โดนครับนี่นี่นี่ นี่โดนครับโดนอุ้ย โอ้ยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ทำดีๆครับมันหลุดไปแล้วสี่ห้าตัวแล้ว <laughs> โอ้ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ อ่ะ โอ้ทำปลาช่อนตากแห้งก็โอเคอยู่ครับ โอ้ โอ้ย ถูกทุกคันนะคุณผู้ชม ถ้าไม่หลุดคือถูกทุกคันครับ แต่ว่าปัญหาของเราก็คือปลาไหลบกครับ ปลาไหลบกมาก่อกวนอย่างจังเลยครับวันนี้ โดนไปห้าคันครับปลาไหลบก โอ้ย <coughs> นะ คันสุดท้าย คันสุดท้ายคือคันนี้ อ่ะเหยื่อยังอยู่ดีครับอ่ะ คุณผู้ชมครับ ยอดวันนี้ ได้ไป สิบ ตัวพอดีเป๊ะเลยครับสิบตัวพอดีเป๊ะเลยครับเป็นปลาช่อนล้วนๆครับ ก็เรามาสายหน่อยครับ ก็เลยโดน กระชากโดนดึงแบบหลุดกันไปแบบโอ้โหเยอะมากเลยครับ ถ้ามาสองตอนกลางคืนก็น่าจะดีครับอ่ะคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับเดี๋ยวก็ จะได้เจอพี่ลีดอีกแค่ คลิปสองคลิปนะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่งตุลาก็ ไปแล้วครับไปเป็น นักเรียนนายสิบตำรวจแล้วครับก็จะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักเรียนนายสิบเราใหม่คนใหม่ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ไปแล้วครับคุณผู้ชมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับทีมงานบ้านนอก Station ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe คือหนึ่งกำลังใจให้พวกเราได้ถ่ายทอดคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ